Thank you, Bruno.
We support you Bruno. นี่เลยครับบรูโน่จัดให้เบอร์แปดเลย
Let's go. Sorry, Harry. No worries.
Thank you. ยิ้มอะไรครับเนี่ย โอเคดีใจด้วยครับ
A photo, please. Yeah, yeah. Thank you.
Go and get in the queue and I'll get your pen.
Where have you got your pen, baby?
Oh yeah, cheers. Sorry, thank you.
Ivan we support you.
Hi, Johnny.
มาครับมาครับบีบีน้องๆแฟนๆช่องเจ้าที่โอลแทรฟฟอร์ด ตอนนี้นะครับ ปี เอ็ม กลับมาที่สนามซ้อมคาร์ริงตันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ หลังจากที่กลับไปเมืองไทยนะครับ แล้วก็ปิดฤดูกาลเนี่ยก็ยังไม่ได้มาเลยนะครับ อันเนี้ยเป็นครั้งแรกก็ต้องมีน้องๆมาด้วยนะครับนี่ น้องออร์แกนนะครับนี่แล้วก็ น้องเก่งนะครับ แล้วก็น้องกั้งด้วย น้องออร์แกนชอบใครเป็นพิเศษ
ชอบการ์นาโช
ชอบการ์นาโชนะโอเควันนี้ต้องได้ไหม
ต้องได้
ต้องได้นะ เก่งครับชอบใครครับ
อ่าอีริกเซนแล้วก็ คาเซมิโร่ครับ
เอามีโอกาสนะ ชอบใครครับ
บรูโน่เฟอร์นันเดสครับ
บรูโน่นะเดี๋ยวบรูโน่ต้องต้องจอดให้เรา โอเคเดี๋ยวอีกเดินอีกนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถึงด้านหน้าแล้วที่เป็นที่รอนักเตะของพวกเรานะครับ เจ้าที่โอลแทรฟฟอร์ดก็มีพาน้องๆมานะครับ เป็น Exclusive เลย จัดแบบพิเศษพิเศษแล้วมาดูกันนะครับว่าวันนี้ จะได้ใครบ้าง ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงซัมเมอร์เลยมาเล็กๆนะครับ อากาศก็สบายๆ ประมาณสัก สิบห้า องศา ใครที่เคยมารอนักเตะกับ ปี เอ็ม นะครับ หมายถึง ดูในคลิปเนี่ย ก่อนหน้านี้ถ้ามันเป็นหน้าหนาวมันจะหนาวมากเลยอะหนาวแบบสุดๆ แต่ตอนนี้ใช้ได้ครับ มา ถึงข้างหน้าละ แฮร์รี่แม็กควายมาคนแรกเลยครับ
Sorry. You can get your pen off him in a minute. Hang on, he's just signing and then you can grab your pen off him.
Thank you very much. We support you. We support you. Lisandro ยิ้มอะไรครับเนี่ย
ควายครับ
โอเคดีใจด้วยครับ ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะ
ได้ครับได้เซตได้เซ็นแม็กไฟครับ
เป็นไง ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้ครั้งแรกตื่นเต้นครับ
ออร์แกนครับไหนโชว์ผลงานหน่อยครับ
ได้เท่าไหร่
โอ้ เป็นไง ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
แล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีใจมาก
ดีใจมาก
ครั้งแรกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจับหัวใจหน่อย โอ้โห เต้นตุ๊บตับเลยนะ โอนาน่า เอริกเซน Hi Johnny.
Yeah, fine. Go and get in the queue and I'll get your pen.
Where have you got your pen, baby?
Got that?
Oh yeah, cheers. Sorry, thank you.
Thank you.
Ivan, we support you.
Hi, Johnny. How are you?
Thank you. We support you, Bruno.
Thank you, Bruno.
Okay. One, two, three. Okay, ปล่อยมาเข้า The last one. One, two, three. We from Thailand, Bruno. We support you. Thailand support you. สุดยอด อ่าไหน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  ตอนแรกน้องกั้งบอกว่าอยากจะเจอบรูโน่นะครับ นี่เลยครับบรูโน่จัดให้เบอร์แปดเลย มาต่อกันภาคบ่ายครับ สายข่าวของพี่เอ็มนะครับ บอกว่าให้มาตอนสัก สิบเอ็ดโมงเพราะว่าเขาจะซ้อมกันประมาณเที่ยงเที่ยงนะ แล้วก็ตอนนี้ผ่านมาประมาณสักสองชั่วโมงบ่ายสองกว่าๆแล้ว เมสันเมาส์เพิ่งออกไปสักครู่นี้นะครับ แต่ไม่จอด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าจะได้ใครอีก Lindelof สักครู่นี้รถคาเซมิโร่นะครับ แต่ว่าไม่ได้จอดนะ
Photo, please.
Thank you. I'm happy that you uh, sign contract.
Thank you very much.
Yeah, thank you to have you here.
Cheers. Thank you. Nice to see you.
แล้ววันนี้นะครับ ก็จบภารกิจของพวกเรานะครับ ได้ไปทั้งหมด สี่ คนนะครับ ตัวท็อปด้วย สอง คนนะ ได้แฮร์รี่แม็กควายได้บรูโน่มานะครับ แล้วก็ทอมฮีตันกับอีกคนหนึ่งคือจอห์นนี่อีแวนนะครับ ทั้งหมด สี่ คนด้วยกัน สถิติของเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดยังคงอยู่นะครับ มาทุกครั้งก็เจอแล้วก็ได้ลายเซ็นทุกครั้งนะครับ เยี่ยมไปเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายครับ